สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฉันจะนำพาทุกคนมาสร้างไอศกรีม เรามาสร้างมันเลย ไอศกรีมของวันนี้ก็สร้างเสร็จแล้ว ถ้าเพื่อนๆทุกคนชอบมันก็อย่าลืมกดติดตามค่ะ เจอกันครั้งหน้านะคะ